สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ YouTube Channel ยิ้มละไมไปด้วยกันค่ะ วันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการยกเลิกหรือว่าตั๋วเครื่องบินนะคะ การเลื่อนตั๋วเครื่องบินของ 6 สายการบินดังของไทยนะคะ เรียกว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงตุ้มๆต่อมๆของคนเดินทางด้วยนะคะ แล้วก็บริษัทนำเที่ยวก็ด้วยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจองตั๋วเครื่องบินไว้แล้วสำหรับช่วงในเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ แต่ว่าจะทำยังไงเนาะ ถ้าเกิดเราเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไปที่จังหวัดนี้แล้วไม่ปลอดภัย หรือบางจังหวัดเนี่ยมีการกักตัวค่ะ จะต้องทำยังไงกันบ้าง แล้วก็บริษัททัวร์จะต้องทำยังไงด้วยนะคะ คือบางท่านก็จองไปกับบริษัททัวร์ บริษัททัวร์ก็มีในส่วนของการยกเลิกนะ หมายถึงว่าลูกค้าต้องการที่จะแบบเดินทางหลังช่วงนี้นะคะ ต้องทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในคลิปนี้ว่า 6 สายการบินดังเนี่ยเขามีมาตรการยังไงในการช่วยเหลือนะคะ เรียกว่าช่วยเหลือนักท่องเที่ยวหรือว่านักเดินทางนะคะ ว่าสามารถเลื่อนตั๋วได้ไหม และเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่า ก่อนอื่นฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ หรือใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างอื่นนะคะ สามารถนะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ
6 สายการบินดังร่วมออกมาตรการเยียวยาผู้โดยสาร เปลี่ยนใจอยู่บ้านช่วงสงกรานต์ค่ะ ตามมาตรการเลยนะคะ 6 สายการบินดัง วันนี้เนี่ยเรามาดูกันนะคะว่าสายการบินแต่ละสายการบินเนี่ยมีสายการบินอะไรบ้างค่ะ สายการบินแรกเลยคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ สายการบินแอร์เอเชียค่ะ ซึ่งมีมาตรการช่วยเหลือผู้โดยสารสำหรับผู้โดยสารที่มีกำหนดเดินทางตั้งแต่ 9-30 เมษายน 2564 และไม่ประสงค์เดินทาง แอร์เอเชียมีมาตรการช่วยเหลือทั้งผู้โดยสารตั๋วปกติ และตั๋วบินรัวๆทั่วไทยดังนี้ค่ะ ผู้โดยสารที่มีกำหนดการเดินทางตั้งแต่ 9-20 เมษายน 2564 เปลี่ยนวันเดินทางได้ไม่จำกัดครั้ง ผ่าน AVA Live Chat ฟรีค่าธรรมเนียมและฟรีส่วนต่าง ราคาค่าโดยสารค่ะ ผู้โดยสารที่มีกำหนดเดินทางตั้งแต่ 21-30 เมษายน 2564 โดยเป็นเที่ยวบินที่ทำการจองระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2564 ถึง 30 เมษายน 2564 เปลี่ยนวันเดินทางได้ไม่จำกัดครั้ง ผ่านเมนูจัดการ Booking หรือ AVA Live Chat ฟรีค่าธรรมเนียมอาจมีส่วนต่างราคาค่าโดยสารค่ะ ทั้งนี้ต้องดำเนินการล่วงหน้าอย่างน้อย 48 ชั่วโมง ก่อนกำหนดเดินทางเดิมนะคะสำหรับผู้โดยสารที่มีกำหนดเดินทาง 9-11 เมษายน 2564 สามารถขอรับมาตรการได้ผ่าน AVA Live Chat และเคาน์เตอร์ แอร์เอเชียประจำสนามบินค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมคลิกที่ https://air.asia/es X ตัวใหญ่ H ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็เลข 4 ค่ะนะคะ ตรงนี้ก็ไปติดตามนะคะ เปลี่ยนแปลงกันได้เลยค่ะ สายการบินไทยไลออนแอร์มีมาตรการช่วยเหลือผู้โดยสารที่มีเที่ยวบินภายในประเทศระหว่างวันที่ 9-20 เมษายน 2564 สามารถเปลี่ยนแปลงตามรายละเอียดดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ ผู้โดยสารสามารถเลือกเปลี่ยนแปลงวันเดินทางได้ 1 ครั้ง หรือเก็บวงเงินไว้ใช้ได้ในการเดินทางครั้งต่อไป เพื่อเปลี่ยนวันเดินทางในภายหลังได้ เปลี่ยนแปลงได้ภายในวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 โดยไม่เก็บค่าธรรมเนียมการเปลี่ยนแปลง และไม่เก็บค่าส่วนต่าง ยกเว้นผู้โดยสารที่เลือกเปลี่ยนวันเดินทางระหว่างวันที่ 10-18 เมษายน 2564 30 เมษายน 2564 5 พฤษภาคม 2564 และ 3-6 มิถุนายน 2564 ค่ะ ผู้โดยสารจะต้องเสียค่าส่วนต่าง แต่ไม่เสียค่าธรรมเนียมการเปลี่ยนแปลง 2. ผู้โดยสารสามารถทำการจอง และเก็บวงเงินไว้ใช้ได้ โดยต้องเป็นบัตรโดยสารที่เดินทางภายในวันที่ 9-20 เมษายน 2564 เท่านั้น 3 นะคะ หากผู้โดยสารต้องการเดินทาง จะต้องแจ้งความจำนงที่จะขอเปลี่ยนแปลงการเดินทาง ไม่น้อยกว่า 4 ชั่วโมงก่อนเวลาเดินทาง 4. ผู้โดยสารสามารถทำรายการเก็บวงเงินไว้ใช้เดินทาง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Credit Shell หรือเปลี่ยนวันเดินทางได้ด้วยตนเองผ่าน www.lionairthai.com สะกดนะคะ www.lionairthai.com นะคะ โดยมีขั้นตอนการเก็บวงเงินไว้ใช้เดินทาง หรือเปลี่ยนแปลงเที่ยวบินด้วยตนเองได้นะคะ ซึ่งจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ก็ขั้นตอนการเก็บวงเงินไว้ใช้เดินทางจะมีเป็นลิงก์ไว้นะคะ เดี๋ยวจะไปแปะลิงก์ให้ข้างล่างค่ะ แล้วก็ขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงเที่ยวบินด้วยตัวเอง ก็สามารถเข้าไปเปลี่ยนไปดูใน Facebook นะคะ ของ Lion Air ได้ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์หรือเคาน์เตอร์จำหน่ายโดยบัตรโดยสารนะคะ ของสายการบินประจำท่าอากาศยาน แต่จะบอกว่าถ้าช่วงเวลาแบบนี้นะคะ เวลาเราโทรเข้าไปที่ call center เนี่ยจะบอกว่าโอ้โหนานมากค่ะ อาจจะรอเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงหรือไม่ก็ 3 ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำนะคะ ก็ลองไปเปลี่ยนแปลงทางเว็บไซต์กันเองนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ เขาบอกว่าผู้โดยสารไม่สามารถทำการเปลี่ยนแปลงเส้นทางบินอื่นได้ คือต้องเป็นเส้นทางเดิมเท่านั้นค่ะ 6. ผู้โดยสารไม่สามารถขอคืนเต็มจำนวนได้ อาจจะได้เงินบางส่วนหรือไม่ก็ขอคืนไม่ได้เลย 7. เงื่อนไขเป็นไปตามที่สายการบินกำหนดนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นของสายการบินไทยไลออนแอร์ค่ะ ท่านไหนที่ซื้อไทยไลออนแอร์ก็เตรียมตัวนะคะ ก็ดูได้นะคะตามนี้ค่ะ สายการบินต่อมาค่ะ สายการบินนกแอร์ค่ะ มีมาตรการช่วยเหลือผู้โดยสารที่ทำการสำรองที่นั่งก่อนวันที่ 8 เมษายน 2564 และมีกำหนดการเดินทางระหว่างวันที่ 8 ถึง 30 เมษายน 2564 มีนโยบายความช่วยเหลือตามนี้ค่ะ 1. สามารถเปลี่ยนแปลงวันเดินทางได้โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมการเปลี่ยนแปลง 1 ครั้ง หากตั๋วเครื่องบินใหม่มีราคาสูงกว่าเที่ยวบินเดิม ผู้โดยสารจะต้องชำระค่าส่วนต่างของบัตรโดยสาร และก็ข้อต่อมาค่ะ วันที่เดินทางใหม่ต้องอยู่ภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2564 และจะต้องเป็นเส้นทางการเดินทางเส้นทางเดิมเท่านั้นค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ สามารถขยายวันเดินทางได้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 หากค่าตั๋วเครื่องบินเที่ยวใหม่มีราคาสูงขึ้น ผู้โดยสารก็จะต้องชำระค่าส่วนต่างนะคะ วันที่เดินทางใหม่ต้องอยู่ภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2564 และจะต้องเป็นเส้นทางการเดินทางเส้นเดิมเท่านั้นนะคะ เปลี่ยนเส้นทางไม่ได้ค่ะ 3. สามารถเก็บเป็นวงเงินบัตรโดยสารใช้ได้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ถ้าเกิดว่าเกินเวลานี้นะคะ ก็คือใช้ไม่ได้แล้ว เสียเงินไปฟรีๆค่ะ หากค่าตั๋วเครื่องบินของเที่ยวบินใหม่มีราคาสูงขึ้นกว่าเที่ยวบินเดิม ผู้โดยสารจะต้องชำระค่าส่วนต่างของบัตรโดยสาร และวันที่เดินทางใหม่ต้องอยู่ภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2564 การเปลี่ยนแปลงเที่ยวบินต้องไม่ต่ำกว่า 72 ชั่วโมงก่อนกำหนดการเดินทางเดิม สามารถทำการเปลี่ยนแปลงวันเดินทางได้ที่นกแอร์ Call Center 1318 จุดจำหน่ายบัตรโดยสารนกแอร์ที่สนามบิน หรือกรอกแบบฟอร์ม Google Form ผ่าน https://forms.gle/16q4pku7WZYAYX 4S เลข9 ค่ะ โดยทางสายการบินจะยืนยันการเปลี่ยนแปลงการเดินทางทางอีเมล หรือ SMS สามารถใช้ได้กับทุกเส้นทางที่บินเข้าออก เขตพื้นที่สีแดง ยกเว้นเส้นทางบินข้ามภาค เงื่อนไขอื่นๆ เป็นไปตามเงื่อนไขปกติของนกแอร์ค่ะ สายการบินบางกอกแอร์เวย์มีมาตรการดูแลผู้โดยสารที่ออกบัตรโดยสารก่อนหรือภายในวันที่ 6 เมษายน 2564 และมีกำหนดการเดินทางภายในวันที่ 30 เมษายน 2564 เปลี่ยนวันเดินทางโดยไม่มีค่าธรรมเนียมการเปลี่ยนแปลง ขอคืนเงินค่าบัตรโดยสารในรูปแบบเครดิต ในวงเล็บนะคะ Travel Voucher เพื่อใช้ซื้อบัตรโดยสารของสายการบินสำหรับการเดินทางครั้งต่อไป ซึ่งต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย 24 ชั่วโมงก่อนเวลาเดินทาง โดยสามารถทำรายการได้ด้วยตนเองที่ /travel- แล้วก็คำว่า voucher ค่ะ ผู้โดยสารที่ออกบัตรโดยสารโดยตรงกับสายการบิน สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ค่ะ 1. Call Center 1771 หรือโทร 02 270 6699 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ช่องทางที่ 2 ค่ะ PG Live Chat ที่ https://bit.ly/pglivechatth ค่ะ หรือติดต่อที่อีเมลค่ะ reservation@bangkokair.com ค่ะ reservation@ นะคะ bangkokair.com ค่ะ สำนักงานขายตั๋วโดยสารบางกอกแอร์เวย์นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ทุกที่เลยค่ะ หรือรายละเอียดเพิ่มเติมให้เข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ www.bangkokair.com/ouroffice นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะคะ ในการติดต่อ ผู้โดยสารที่ออกบัตรโดยสารผ่านตัวแทนจำหน่าย กรุณาติดต่อตัวแทนจำหน่ายของท่านนะคะ ใครที่ออกบัตรผ่านทัวร์ก็ติดต่อที่บริษัททัวร์ค่ะ เนื่องจากในช่วงนี้มีผู้โดยสารติดต่อเข้ามาเป็นจำนวนมากในทุกช่องทางค่ะ อาจทำให้ต้องรอสายหรือรอคิวการติดต่อนานกว่าปกติ ทางเจ้าหน้าที่ทุกท่านกำลังช่วยเหลือผู้โดยสารอย่างเต็มความสามารถ โปรดวางใจว่าการร้องขอของท่านจะได้รับการดูแลทั้งหมด ทางสายการบินต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ค่ะ เงื่อนไขจะเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะคะ สายการบินบางกอกแอร์เวย์ค่ะ สายการบินไทยสมายสำหรับผู้โดยสารที่ออกบัตรโดยสารเพื่อใช้เดินทางระหว่างวันที่ 8 เมษายน ถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 1. เปลี่ยนแปลงวันเดินทางหรือเปลี่ยนแปลงเส้นทางบิน ต้องทำการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก่อนเที่ยวบินเดิมไม่น้อยกว่า 4 ชั่วโมง โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมในการเปลี่ยนแปลงบัตรโดยสาร แต่ชำระส่วนต่างหากมีนะคะ หมายถึงว่าถ้าราคาแพงกว่าก็ต้องจ่ายค่าราคาส่วนต่างนั้นนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ เก็บวงเงินค่าบัตรโดยสารในรูปแบบเครดิตค่ะ วงเล็บ EMD ไว้ใช้ออกบัตรโดยสารในการเดินทางครั้งต่อไป ภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2564 ค่ะ สายการบินนี้ให้เวลาเยอะมากเลยนะคะ ถึงเดือนธันวาคมเลยค่ะ หลังจากวันที่ได้รับอนุมัติ EMD ผู้โดยสารสามารถยื่นความประสงค์ผ่านเว็บไซต์ได้ด้วยตนเอง 4 ชั่วโมงก่อนการเดินทางได้ที่เว็บไซต์ https://member.thaismileair.com/customerservice /service/refund ค่ะ แล้วก็เลือกเหตุผลของการขอคืนเงินนะคะ ระบุเป็นคำว่าโควิด -19 ค่ะ สอบถามรายละเอียดและเปลี่ยนแปลงเที่ยวบินได้นะคะ ที่ศูนย์บริการลูกค้าไทยสมายประจำท่าอากาศยานค่ะ Smile Service Center at the Airport ค่ะ ทุกแห่งเลยนะคะ และก็ศูนย์บริการลูกค้าไทยสมายทางโทรศัพท์ค่ะ Smile Call Center หมายเลข 1181 หรือ 02 118 8888 ค่ะ หรือติดต่อที่อีเมลนะคะ ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ค่ะ customer.service@thaismileair.com ค่ะ ตรงนี้ก็สามารถติดต่อไปที่สายการบินนะคะ ไทยสมายได้นะคะ ทุกท่าน มาต่อกันที่สายการบินไทยเวียดเจ็ตค่ะ เงื่อนไขนะคะสำหรับผู้โดยสารที่ถือบัตรโดยสารเส้นทางบินภายในประเทศทุกเส้นทาง ที่ทำการจองบัตรโดยสารและชำระเงินก่อนวันที่ 10 เมษายน 2564 โดยมีช่วงวันเดินทางระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 ค่ะ สามารถเลือกรับมาตรการช่วยเหลือได้ 2 ช่องทางนะคะ 1. เลือกเปลี่ยนวันเดินทางได้ฟรี 1 ครั้ง ในเส้นทางบินเดิม โดยไม่มีค่าธรรมเนียม และส่วนต่างค่าโดยสาร โดยกำหนดวันเดินทางใหม่อยู่ภายในวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 ค่ะ และข้อที่ 2 ค่ะ เลือกเก็บมูลค่าบัตรโดยสารในรูปแบบบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์ วงเล็บนะคะ ภาษาอังกฤษคือคำว่า Credit Voucher สำหรับใช้ชำระค่าบริการของสายการบินในครั้งต่อไป โดยวงเงินมีอายุใช้งานได้ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 ค่ะ แล้วก็สำหรับผู้โดยสารที่มีช่วงวันเดินทางตามที่ระบุนะคะ และก็ต้องการติดต่อรับมาตรการช่วยเหลือ สามารถติดต่อที่ศูนย์บริการลูกค้านะคะ แต่ว่าอย่างน้อยต้องติดต่อก่อนเวลา 72 ชั่วโมง ก่อนกำหนดการเดินทางเดิมค่ะ ซึ่งสามารถติดต่อได้หลายช่องทางนะคะ 1. กรอกข้อมูลผ่านแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ที่ https://bit.ly/2L6YV ตัวเล็กนะคะ C เลข 4 นะคะ แล้วก็ Z ตัวเล็กค่ะ เป็นช่องทางที่เขาแนะนำว่าให้เรากรอกแบบฟอร์มอันนี้เข้าไปนะคะ ช่องทางแรกเลย ช่องทางที่ 2 ค่ะ ติดต่อผ่านอีเมลที่ vz.support@vietjetair.com ค่ะ หรือติดต่อผ่าน LINE ที่ address นะคะ LINE แอดนะคะ thaivietjet ค่ะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งค่ะ ติดต่อผ่านระบบตอบกลับอัตโนมัตินะคะ เป็นแชทบอทที่ https : นะคะ /skyfun.vietjetair.com/ ค่ะ ช่องทางของการติดต่อของไทยเวียดเจ็ตค่ะ ครบแล้วนะคะทั้ง 6 สายการบินค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะเลื่อนการเดินทางก็ดูเรื่องของเงื่อนไขของแต่ละสายการบินให้ดีๆนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเขาให้เราติดต่อไปภายในระยะเวลาช่วงไหนนะคะสำหรับท่านไหนที่ติดต่อผ่านเอเจนต์นะคะหรือบริษัทนำเที่ยวก็จะสะดวกสบายขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะก็ต้องติดต่อผ่านบริษัทนำเที่ยวด้วยนะคะขอบคุณการติดตามค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะในคลิปถัดไปค่ะ